พี่น้องเอ๋ยอย่าสุไลลืมถิ่มพงพันพี่น้องเก่าอย่าสุละเผาเสือไปหลงย่องผู้เพิ่นดีขั้นเจ้าได้ขี่สร้างกั้งห่มคือพญาอย่าสุลืมชาวนาผู้ขี่ควายค่อนกลา พี่น้องเข้าคนอีสานครับบ่ถิ่มกันครับไปไส กะเลือดอีสานอ่อยต่อย ซอยชมซอยเชียร์กันเด้อพี่น้องเด้อ
ฝากกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ในเด้อครับพี่น้องเด้อ ขอบคุณครับ โอ้อย่าลืม กดกระดิ่งไว้นำในเด้อครับ เพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆขอบคุณครับ
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับ มื้อนี้พาพี่พาน้องมาเลือกเอาควายเด้อพี่น้องเด้อนะครับ นี่พี่น้องเฮาอยู่ ป่าเขาป่ามันป่าอ้อยนี่แหละพี่น้องครับนี่นะครับ สิเพิ่นสิมียักษ์โตนะครับเพิ่นสิเปิดแบงราคาใดมาหูจักกับเจ้าของเพิ่นสวัสดีครับพ่อครับ
ครับสวัสดีจ้ะ
แนะนำตัวสู่พี่สู่น้องครับฟังได้พ่ออีพ่อหยัง
พ่อสมชายครับ
อีพ่อใหญ่สมชายเนาะ
ครับ
ที่อยู่ครับ
ที่อยู่ หมู่ที่3บ้านโคกลามครับตำบลหนองแวงสวกพระ
ครับ
ยังพ้นครับ
อำเภอพลเนาะ
จังหวัดขอนแก่น
จังหวัดขอนแก่นเด้อพี่น้องเด้อนะครับเบอร์โทรเบอร์ติดต่อก็ตามกระเยื่อมพี่น้องครับผู้เฒ่า นี่เด้อพี่น้องครับนี่เลยพี่น้องเฮานี่เบอร์โทรเพิ่นเด้อ <laughs> เบอร์โทรที่พ่อใหญ่ไส้นะครับ
เด็ด
092 317 9759นะครับอีกเบอร์หนึ่งก็061 087 7658พี่น้องเฮา นี่นะครับเบิ่งเอาเลย นี่เด้อพี่น้องเด้อ เบอร์โทรเพิ่นนะครับ เบอร์ข้างล่างเนาะพอเนาะเป็นเบอร์ไลน์เนาะ
เป็นเบอร์ไลน์เบอร์หลาน
นี่ครับเป็นเบอร์ข้างล่างเด้อพี่น้องเด้อนะครับเบอร์ไลน์เพิ่นก็061 087 7658พี่น้องเฮา นี่นะครับ เอามาเบิ่งควายบ้านนี่ คักแล้ว อุ้ยแต่ละตนแต่ละตัวเอารายละเอียดตัวนี้พอเปิดจักบาทตัวนี้
เปิดไว้ 95,000
95,000เนาะ
ครับ
อ่างบักยางไงพี่น้องครับตัวนี้ครับโธ่ พูดนะเบิ่งเอาเลยสูงเท่าไรพอนี่
สูง
103ยัง
138
138เนาะ
ครับ
138ได้ยาวได้อ่างพี่น้องครับพูดนะ เบิ่งเอาเลย โอ้มาหันมาทางหน้าให้งามหักบานนี่พี่น้องเฮาพุ่นน่ะ เอาป้อยมันกินยารถพอป้อยมันกินยารถ 95,000 เนาะ
ครับ
ท้องบ่หือนี่
บ่ทันท้องครับ
บ่ได้ท้องเนาะ
ครับ
เป็นควายท้องเป่าเด้อพี่น้องเด้อนะครับแต่ว่านมไข่ๆอยู่นมตึงๆอยู่เพิ่นแยกลูกติพ่อ
แยกลูกครับ
โอ้ หน้าเขาทางเขางามพี่น้องเฮา
5,000
95,000 พี่น้องครับเปิดหัวให้แบบอ่างๆใหญ่ๆเลยนะครับพี่น้องเฮาพุ่นน่ะควายกำลังเลงกินหญ้านะครับ เอาให้รถเพิ่นไปผ่านไปก่อนเอาบานนี่พุ่นน่ะ เบิ่งหน้าตาเพิ่นพี่น้องเฮาพุ่นน่ะ ทางเขาเปิดดีโอ้พวงเขางามงามงามตัวนี้ พุ่นน่ะโอ้ยหน้าเขางามครับเปิดกว้าง ขั้นซ้อนใหญ่พี่น้องเฮา หัวกระบาลเปิดนะครับเขาข้อดีพี่น้องเฮาพุ่นน่ะ อุ้ยต้นโตเนื้อหนังเป็นควายอ่างเนาะพอเนาะ
ควายอ่างครับ
บ่สูงมากครับพี่น้องเฮาแต่ว่ามันอ่าง เบิ่งกันเลย
สายอุทัย
สายอุทัยเนาะพอเนาะ
ครับ
มีตำหนิหยังบ่พอ
บ่มีหยังครับ
รับประกันตำหนิเนาะ
รับประกันครับ
โอ้ย พุ่นน่ะพี่น้องเฮานมไข่ๆเด้อพี่น้องเด้อเพิ่นแยกลูกไปนะครับ นมไข่ๆอยู่พี่น้องเฮานมตึงๆอยู่นะครับ เบิ่งเอาเลย หนาตึ๊บเนื้อหนังดี เบิ่ง ให้เบิ่งเอาคักๆพี่น้องครับพุ่นน่ะ ราคานี่ส่งฟรีอีสานเนาะพ่อ
ส่งทั่วอีสานครับ
ส่งทั่วอีสาน
ต่อรองได้
ต่อรองได้
ครับ
พี่น้องเฮาเบิ่งเอาพุ่นน่ะ
คุยได้ต่อได้
กินหญ้านะครับเพิ่นเลี้ยงเฮาบ่ได้กินหัวอาหารเนาะ
บ่ครับเลี้ยงธรรมชาติครับ
เลี้ยงธรรมชาตินี่พี่น้องครับ โอ้ย จักตัวละพ่อมื้อนี้
มื้อนี้มา
หลายอยู่เนาะ
หลายตัวอยู่ครับ
หลายตัวอยู่เอาผูกไว้ตัวนี้ไปเบิ่งตัวต่อไปเฮาประกันตำนี้ให้
ประกันทุกอย่าง
ประกันทุกอย่าง
ครับตำหนิตีคนบ่มีครับ
นี่ครับ เอาพี่น้องครับบาดนี้มาเบิ่งตัวที่สองนะครับโอ้ตัวนี้สูงแห้งพี่น้องเฮา เอารายละเอียดมาพอราคาเปิดจักบาท
75,000 ครับ
75,000 เนาะครับเนาะ
ครับ
สูงเท่าไหร่พอนี่
สูง112ครับ
142เด้อพี่น้องเด้อ
ครับ
เพิ่นท้องบ่ครับนี่คือผสมไป
ผสม1 เดือนครับ
ผสมได้1 เดือนเนาะ
ครับ
ผสมคมตัวบ่คือสอดหลอดครับนี่
ครบตัวครับ
คมตัวเนาะครับเนาะอุ้ยพี่น้องเฮาพุ่นน่ะ เบิ่ง สูงนะครับตัวนี้ต้นโตลำชิ่งดีเลยพี่น้องเฮาแต่ว่าควายนี่เฮาเบิ่งสีหางสิขึ้นหน่อยเด้อพี่น้องเด้อจริงๆมันหางหลายนะครับอันนี้เพิ่งไล่ขึ้นจากน้ำนะครับ <laughs> ไล่ขึ้นจากน้ำเลยพี่น้องเฮานี่ลงไปนอนน้ำนะครับโอ้ พุ่นน่ะต้นโตลำชิ่งหน้าตาทางเขาเพิ่นหน้าโหนกดีเนาะพ่อเนาะ
ครับ
หน้าโหนกนะครับหน้าคมดีพุ่นน่ะทางเขาเปิดดีพี่น้องเฮาขี้ตมนะครับเต็มหัว <laughs> แนวเราแถมนะครับเราแถมด้วยนี่พี่น้องเฮา <laughs> แถมขี้ตมนะครับตาแต้มอัตลักษณ์เป็นตาแต้มแก้มจ้ำนะครับข้อกับสองอ่องเอิ้กมะพร้าวใหญ่ดีนะครับใส่ถุงเท้าขาวพุ่นน่ะพี่น้องเฮาเล็บดีนะครับกำไรหน้าหลังมีครบเลยโอ้ยจูงยางมั้งพอจูงยางมั้ง เบิ่งท่าทางนะครับ พุ่นน่ะ เบิ่งท่ายางเบิ่งทรง เบิ่งเลยพี่น้องเฮาพุ่นน่ะ พูน140
2ครับ
142นะครับเพิ่นเปิดไว้ 75,000ที่พอ
ครับ
75,000เด้อพี่น้องเด้อตัวนี้นะครับ
ยังต่อรองได้
ต่อรองได้นะครับแล้วก็ส่
ครับรับส่งถึงทั่วภาคอีสาน
งฟรีทั่วอีสานที่เขา
ครับ
พูนนะเอาปล่อยมันกินหญ้าได้พอป่ะนี่พูนเอาไปผูกไว้พูนก็ได้ครับ เบิ่งมาเบิ่งทามัน กินหญ้าเล็มหญ้าจักหน่อยพี่น้องเฮาโอ้เงาหางใหญ่ตัวนี้ไหม พูนนะพี่น้องครับ เบิ่งแข้งขากระดูกกระเดี่ยวเพิ่นดีเด้อพี่น้องเฮานี่ ดูยมองเลี้ยงมาแม่แน่นอนขนาดเลยวะ โอ้กินหญ้าไหมพี่น้องครับ คักขนาดเลย พูดนะ เบิ่งพี่น้องครับเบิ่งกินหญ้า ได้การได้การได้การตำหนิมีเนาะพอเนาะ
บ่มีหยังตำหนิตีคนรับประกันครับ
รับประกันตำหนิเด้อพี่น้องเด้อนี่นะครับเน้นชมตัวจริงนะครับเอาไปเบิ่งตัวต่อไปเฮา
ตัวนี้ 65,000
หาพี่น้องครับบัดนี้มาเบิ่งตัวที่3ครับจักบาทพอตัวเนี้ย
ตัวนี้60,000ครับ
60,000เป็นราคาเปิดราคาห้องเนาะพอเนาะ
ครับ
เพิ่นสูงหลายปานใดพอเนี่ย
สูง141ครับ
141บวกลบเนาะพอเนาะ
บวกลบ
พี่น้องครับคือบางเทือนะครับการวัดควายนี่มันอยู่ที่การยืนนะครับถ้าลังเทือมันตื่นมันแต่นี่ไม่มันไอ้ถือกินคนไม่มันก็สิไอ้หลอบลงจักน้อยพี่น้องเฮาก็เอาเป็นว่าบวกลบไปจักเส้นหนึ่งเนาะพอเนาะ
ครับ
141บวกลบเส้นหนึ่งนะพี่น้องเด้อนี่นะครับ
บวกลบเส้นหนึ่งครับ
อุ้ยต้นตัวลำชิงเพิ่นได้ยักลูกแล้วพอเนี่ย
นะครับ
เพิ่นได้ยักลูกแล้ว
ได้ลูกตัวเดียว
ได้ลูกตัวหนึ่งเนาะตอนนี้สมไปตัวนี้
ครับ บ่ทันผสมครับ
บ่ทันผสมพี่น้องครับนี่เบิ่งเอา
คือแยกลูกออก
แยกลูกนะครับหางดีเง่าพัวนะครับหางเลึกหางลามดีต้นตัวลำชิงกระดูกกระเดี่ยว
ครับ
พร้อมผสมได้พอเนาะ
ครับ
พร้อมผสมนะครับ เพิ่นได้ลูกมาแล้วตัวหนึ่งพี่น้องเฮาแยกลูกไปแล้วนะครับแข้งขาเล็บเล็บดี พุ่น เดี๋ยวให้พี่น้องได้เบิ่งรอบๆตัวเลยนะครับ โอ้ถ่ายไหม โอ้สูง141บวกลบเพิ่นเปิดไว้60,000ติพอ
60,000
ต่อได้พร้อมเนาะ
ต่อได้ครับส่งทั่วภาคอีสาน
ต่อได้อีกเด้อพี่น้องเด้อ
ครับต่อรองได้ครับ
นี่นะครับ ทางเขา พุ่นนะ เบิ่งเลยนะครับ หัวโหนกกับบานใหญ่โค่นเขาใหญ่ อัตลักษณ์ดี นั่น เบิ่งเลย ตำนี้ว่ามีเนาะพอเนาะ
บ่มีครับ
ประกันตำนี้ให้พี่น้องครับพูดนะ เบิ่งเอา หางเหิง คักคักคักไปพอไปกินยะบ่นี่60,000นี่ส่งฟรีคือเอา
ส่งฟรีครับ
อีสาน
อีสาน
พูดนะครับทางเขาเพิ่น เรียนตมเด้อพี่น้องเด้อเรียนตม ธรรมชาตินะครับเอาไปเบิ่งตัวต่อไปเฮา เอาพี่น้องครับบาดนี้มาเบิ่ง โคมนะครับสามหัวใจพี่น้องเฮาโคมทองเลยนะครับแม่บักใหญ่นะครับพี่น้องเฮาแต่ว่าเน้นให้มาเบิ่งตัวจริงเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่ามัน ควายนอนตมนะครับเนาะ
ครับ
ควายนอนตมพี่น้องเฮาเราบัดนี้ก็สิล้างจังได๋ล่ะคนเลี้ยงอยู่หน้า <laughs> น้ำประปาก็บ่มีพี่น้องครับเบิ่งอุ้ยต้นตัวลำชิงเอารายละเอียดมาเพราะว่าเปิดได้บาทคู่นี่
เปิดไว้135,000
130,000กับ 5,000แม่เขาสูงเท่าไหร่พอเนี่ย
ครับ แม่สูง142
142บวกลบนะพอเนาะ
ครับ ครับ บวกลบ
142บวกลบพี่น้องเฮาลูกก็สิ130หยังหน่อยนะได้วัดบ่พอนี่
136บวกลบ
136บวกลบเนาะ
ครับ
โอ้ลูกใหญ่แล้วจักเดือนแล้วเนาะปีกว่าเนาะ
ลูกปีกัวครับ
มันท้องพอได้ละครับเนี่ยพอ
เป็นสายเพชรอุดร
ท้องสายเพชรอุดรนะครับ
ครับ
ตัวนี้ก็แม่น
ตัวนี้กับแมงพ่อเดียวกันครับ
พอเดียวกันมันบ่ พอเดียวกันนะครับแต่ว่าต้นโตลำชิงนี่โอ้ใหญ่หัวโหนกกระบาลเปิดแห้งนะครับตัวนี้นะครับ136บวกลบเนาะลูกเพิ่นเนาะ
ครับ
ตัวนี้ 142บวกลบในท้องจักเดือนก่อน
142บวกลบ ในท้อง
ครับ
5 เดือน
5 เดือนเนาะ
ครับ
นี่นะครับ อุ้ยเบิ่งทางเขาดีพี่น้องเฮาเป็นคนเขาควายใหญ่นะครับวงเขาอุ้มบาทเลยพี่น้องเฮาพุ่นนะ ควายเจียกตมเด้อพี่น้องเด้อนะครับก็สิเห็นชัดแน่บ่ชัดแน่ไป นะครับ นี่จังว่าเลี้ยงแบบธรรมชาตินะครับพุ่นนะ โอ้ โอ้ลูกแม่ใจลูกคือใจหักใจแน่เห็นไหมลูกมันใหญ่หักใหญ่แน่เห็นไหม ป๊าดพี่น้องเฮาหนาตึ๊บดินี่ครับนี่ หนังดีนะครับแข้งขาดีพุ่นนะ เบื้องหัวกับบานเพิ่นนะครับพุ่นนะเปิดบักอย่างไงครับ โอ้คัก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  พุ่นนะพี่น้องเฮา อู้ยคักขนาดครับ100,000เท่าไหร่ก็พอ
135,000
135,000
ครับ
พูดคุยต่อรองได้
ครับ
โอ้ ถ้าเทียมีพี่น้องเพิ่นงบหน่อยทุนหน่อยนี่อยากแยกไปเอาตัวใดตัวหนึ่งนี่มีราคาแยกบ่
แยกอยู่ครับ
แยกโทรมาคุยเอาติ
ครับ
เอา โทรมาคุยเอาเด้อพี่น้องเด้อนะครับนี่ราคาแยกก็ยังโทรมาคุยกับเพิ่นเอานะครับใครอยากได้ลูกก็มาเอาใครอยากได้แม่ก็มาเอาเพิ่นแยกให้พี่น้องครับนี่ โอ้ใหญ่ๆลูกมาให้ลูกนี่บ่ธรรมดาเลยนะครับเบิ่ง กายแม่เธอเลยนะครับ136บวกลบเพิ่นว่าพุ่น เบิ่งแข้งเบิ่งขา อัตลักษณ์นะครับ ครบเบิดพี่น้องเฮา หน้าตาดีพร้อม โอ้ลูกนี่คักขนาดได้พี่น้องครับเนี่ย เอาไปถือน้ำเลี้ยงดีๆเนี่ยว่าเป็นสีที่คุ้ยเนี่ย145 47บ่อยู่ดอกเนี่ย ลูกเพิ่น ความอนาคตเพิ่นนะ เบิ่งนะครับอันนี้ยังตกน้ำเลี้ยงเลยนี่พี่น้องเฮายังไงอยู่ ไงธรรมชาตินะครับจังซี่
เลี้ยงธรรมชาติ
ไงคักไงคักให้ลูกดีครับตัวนี้ ปวด เบิ่งเอาเลย หมดไปพอมีอีกบ่
ยังอีกคู่หนึ่งครับ
คู่นี้กับเฮาประกันตำนี้ให้แม่นบ่
ครับประกันทุกอย่างครับ
ประกันตำนี้ให้แล้วก็ประกันท้องให้พร้อม
รับส่งพร้อม ครับ
นี่พี่น้องเฮาตรวจแล้วได้พอเนาะตรวจไป
ตรวจแล้วครับ
ตรวจแล้วเนาะโอ้มีแต่ตัวใหญ่ๆเลยพี่น้องเฮามื้อนี้นะครับไปเบิ่งตัวต่อไปเฮา ราคานี่เพิ่นก็ส่งฟรีอีสานเนาะพอเนาะ
ครับ
ให้ลูกดีขนาดพี่น้องเฮา เอาพี่น้องครับบานนี้มาเบิ่งชุดสุดท้ายเนาะพอเนาะ
ครับ
โอ้คู่นี้นี่งามบักคักเลยพี่น้องเฮาต้นโตลำชิงนะครับเบิ่งสีก็ดีพี่น้องเฮาเปิดจักบาทพอคู่นี้เปิดเป็นคู่บ่
ครับ
เป็นคู่เปิดได้บาทครับเนี่ย
เปิดไว้11
100,000 กับ 10,000
ครับ
พี่น้องเฮาพูดนะ โอ้ยลูกผู้ใดก่อนครับเนี่ย
นะครับ
ลูกผู้ใดครับเนี่ย
ลูกบักหยก
ลูกยกมงคล
มงคลมงคล ครับ หยกมงคล
ทั้งสองตัวมั้งครับเนี่ย
ครับ
ปานแฝดเนาะพอเนาะ
มีใบครับ
มีเอกสารพร้อมสิ
มีเอกสารพร้อมมีใบ
โอ้คู่นี้มีเอกสารพร้อมเด้อพี่น้องเด้อ
ทั้งสองครับ
โอ้ทั้งสองเลยนะครับงาม เบิ้งพี่น้องเฮา เบิ้งต้นตัวลำชิงเบิ้งซะก่อนนะครับเดี๋ยวรายละเอียดเบิ้งทีละตัวพี่น้องเฮา เพิ่นเปิดยกคู่นะครับคู่นี้เพิ่นเปิดไว้100,000 กับ 10,000ความสูงเพิ่นหลายปานใดเนาะพอนี่
เงิน ความสูงตัวนี้
130หยัง
135
135บวกลบบ่
ครับบวกลบ
นี่นะครับ ตัวนี้เด้ตัวนี้เตี้ยก็เล็กน้อยเนาะ
ครับตัวนี้130บวกลบ
รอบวกลบพร้อมเด้อพี่น้องเด้อนะครับนี่ รายละเอียดนะครับให้พี่น้องโทรเช็คกับเจ้าของเพิ่น อีกเทื่อนึงพี่น้องเฮา เบิ่งครับพุ่นน่ะ อุ้ยสีควายไหมมาเบิ่งถ่ายเบิ่งหาง นี่นะครับ
เดี๋ยวก็
เลื่อมกันบ่หลายพี่น้องเฮาเลื่อมกันบ่หลาย พุ่นน่ะ เอาจับหันหน้าเข้ากันพ่อบัดนี้ จังสั้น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  นั่นเอาพอดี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 พองาม พ่อให้พี่น้องได้เบิ่งนำ เอาได้ภาพหน้าปกแล้วบัดนี้เอาคู่นี้ละ เบิ่งหน้าพุ่นน่ะ อุ้ย เบิ่งเลยพี่น้องเฮาบัดให้เบิ่งโดนๆเลยนะครับเบิ่ง <laughs> ลูกยกมงคลทวนเด้อพี่น้องเด้อลูกยกมงคลนะครับทั้งสองตัว
มีใบเกิดครับ
นี่นะครับมีเอกสารมีใบหลอดมีใบเกิดนะพอเนาะ
ครับ
แล้วก็เพิ่นเปิดยกคู่ไว้100,000 กับ 10,000เป็นราคาเปิดราคาห้องนะครับหรือผู้ใดอยากยกอยากแยกเอาตัวใดก็ยังโทรมาสอบถามนำพอเนาะ
ครับ
นี่นะครับตัวอยู่ขวามือผมนี่สิออกสี ขาวๆเล่าๆนะครับตัวนั้นสิออกเหลืองๆ พูดนะเนื้อหนังแข้งขาให้เบิ่งเอาเลยนะครับเขาคงเขาข้อเปรียบเทียบเอา อายุกับปีกว่าๆนะพอเนาะ
ครับ
ปีกว่าๆนี่นะครับเบื้องหน้าตาทางเขาหน้าคมหัวโหนก พูดนะครับ อุ้ยพูดนะ เบิ่งเอาเลยพี่น้องเฮา ชัดๆนะครับ อ๋อ เป็นไดนั่น หน้าตาท่าทางเพิ่นเป็นได ตัวนี้เป็นไดพุ่น เขาคงเขาข้อแข้งขาเรียบเรียบเพิ่นเป็นไดครับพี่น้องเฮา ใหญ่ ท้ายของเราตัดตัวนี้ โอ้ตัวนี้ไล่เนื้อไล่หนังดี ตัวนี้เป็นควายสีกระดูกง่ายนะครับตัวนี้ เอาให้พี่น้องเบิ่งรายละเอียดนะครับ กะถ้ามองได้บ่ละเอียดกะเน้นชมตัวจริงล่ะพี่น้องเฮาเน้นมาเบิ่งตัวจริงอยู่นำเฒ่าพ่อเพิ่น นี่นะครับ โอ้หมดที่พอเนาะหมดแล้วเนาะ
หมดแล้วครับ
พี่น้องเฮานะครับมักตัวใดสนจิตสนใจตัวใดให้พี่น้องโทรมาสอบถามนะครับพูดคุยต่อรองราคากับเจ้าของเพิ่นนะครับมีหลายตัว1 2 3 4 5 6 7ตัวเนาะพอเนาะ
ครับ
นี่นะครับเพิ่นเลี้ยงก็อยู่จังซี่ล่ะพี่น้องเฮาเลี้ยงเน้น บ่ได้กินหัวอาหารตัวมาพอ
บ่ได้กินจักตัวครับธรรมชาติ
บ่ได้กินเอาผูกไว้เลยพอผูกไว้เลย เอาภาพรวมให้พี่น้องเบิ่งนำซะเกินนะครับถ้าพี่น้องมักตัวใดนะครับสนจิตสนใจตัวใดก็โทรมาสอบถาม พูดคุยต่อรองราคากับเจ้าของเพิ่นนะครับ อยากมาเบิ่งตัวจริงก็มาได้นะครับมาเลย ที่อยู่ก็ให้ไปแล้วข้างต้นนะครับทั้งที่อยู่ทั้งเบอร์โทรเบอร์ไลน์ก็มีเอา
บ่ทันได้เอาไปเนี่ยเขาจะใช้หมู่นั่นบัด
สำหรับคลิปนี้
เอาไปวุ่นวายเลย
พ่อไว้สำหรับสักวันพี่น้องครับสวัสดีครับ
เอาไป